แปลปฏิทินหลวงปู่สวง เจ็ดเก้าให้ลูกให้หลานรวยมาแล้ว สวัสดีครับสมพร Channel ครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้หนูด้วยครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวของปฏิทินหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะฮะอำเภอภูสิงห์นะครับวัดไผ่พัฒนาจังหวัดศรีสะเกษมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะฮะ อัพก่อนอื่นนะครับมีเรื่องราวข่าวสารนะฮะเกี่ยวกับมีพี่ผู้ชายท่านหนึ่งนะครับได้นะครับนำเลขปฏิทินนะครับที่เป็นข่าวไปเสี่ยงโชคนะฮะ ก็ได้นะครับถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลมานะครับก็ถือว่าดวงดีสุดๆเลยนะครับ เอาละครับก่อนจะไปนะครับรับชมคลิปนะครับเดี๋ยวเรามาท่องนะครับคำอธิษฐานนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัวนะครับสักการะบูชาหลวงปู่สวงกันก่อนนะครับตั้งนะโมสามจบแล้วนะครับเมื่อตั้งนะโมสามจบเสร็จนะครับก็ท่องคำว่า พุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิอริยะองค์สวงสัมปันโนปิติปิโส สาธุขอให้ทุกท่านจงแคล้วคลาดปลอดภัย มีพลานามัยที่แข็งแรง มีสุขภาพที่ดี ห่างภัยจาก ช่วงไวรัสระบาดในขณะนี้ด้วยทุกท่านเถิดนะครับ เอาละฮะหลังจากที่นะครับท่องสักการะบูชาหลวงปู่สวงเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวมาวิเคราะห์ในปฏิทินนะคะที่หนูลงไปนะฮะในงวดที่ผ่านมากันเลยนะคะถือว่านะครับวิ่งเข้าเจ็ดเก้านะฮะ ย้อนดูคลิปนะครับอ่าได้เลยนะครับ การแปลนะครับปฏิทินหลวงปู่สวงนะฮะตัดมานะครับเจ็ดเก้านะครับก็ถือว่าได้โชคเต็มๆนะฮะท่านผู้ชมฮะ เอาละครับในนะครับที่หนูวงกลมมาให้ดูนี้นะครับก็เป็น ที่หนูวิเคราะห์ออกมานะครับก็ถือว่านะครับส่วนมากก็จะมีเจ็ดนะครับก็ถือว่าไปเข้าเด่นนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็ในนั้นก็คือจะมีเจ็ดเก้าอยู่ด้านหน้าเลยนะฮะที่หนูวิเคราะห์ออกมาเด่นเห็นชัดเจนนะฮะ เอาละฮะมาดูในส่วนของนะฮะ วันที่สิบหกนะฮะ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่กันบ้างนะฮะว่ามีตัวเลขตัวไหนที่น่าสนใจนะฮะตามนี้เลยนะฮะท่านใดแปลได้อย่างไรนะฮะ ก็สามารถคอมเมนต์นะครับมาแบ่งปันนะครับแบบพี่แบบน้องนะครับกันใต้คลิปกันได้เลยนะฮะท่านผู้ชม สรุปออกมานะฮะหนูก็สรุปออกมาได้อย่างนี้นะครับก็คือ สอง สาม ห้า เก้า เจ็ด สอง เจ็ด สอง ห้า ห้า สาม สอง นะครับเอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับสวัสดี